อันนี้คือใบมะกรูดกับโหระพานะคะ เราฉีกไปแล้ว นี่แล้วก็เด็ดใบมะกรูดกับโหระพาค่ะ แล้วก็อันนี้คือมะเขือ มะเขือเปราะนะคะ แล้วก็หั่น แบบนี้เตรียมไว้นะคะ มะเขือเปราะ แล้วก็ โหระพาและใบมะกรูดนะคะ เราเราเอาใบมะกรูดและใบโหระพาไปล้างนะคะ แล้วเราก็จะไปรวนไก่กันค่ะ ใช่ นี่นะคะไก่ที่เราเอามารวนกันค่ะนี่ มื้อนี้เราซื้อไก่ไปทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดบาทนะคะ มีเนื้อไก่แล้วก็มี ตับ กับเครื่องในนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีเลือดอีกหนึ่งก้อนนะคะ อันนี้เราก็รวนไก่ไปก่อนเลยค่ะ รวนให้ไก่สุกนะคะ คนจนไก่เริ่มสุกหน่อยๆนะคะ เราก็ใส่น้ำปลาลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำปลาเพื่อให้น้ำปลามันเข้าไปในเนื้อไก่นะคะ อืม ได้กลิ่นน้ำปลาขึ้นมาเลยค่ะ หอม มีความรู้สึกว่าหิวแล้ว เราใส่น้ำปลาแล้วก็คนไปอีกนิดหน่อยให้น้ำปลามันเข้ากัน แล้วก็ตั้งทิ้งไว้แบบนี้นะคะ ให้ไก่สุกจนทั่วนะคะ ไก่น้ำเดือดผุดๆๆเลยนะคะ เพื่อนๆ เราก็เอาพริกแกงเขียวกับพริกแกงแดงมาผสมกันนะคะ เนื่องจากพริกแกงเขียวเราไม่พอ ผสมกันก็โขลกให้เขารวมกันนะคะ อันนี้คือพริกแกงสำเร็จนะคะ เราไปซื้อพริกแกงสำเร็จมานะคะ โขลกรวมๆกันเลยค่ะ ให้เขาเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ มือพ่อบ้านจะใหญ่ๆ ปกปิด หน้าจอสักนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ โขลกให้รวมกันไปหมดเลยนะคะ เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ พอโขลกรวมกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปแกงกันนะจ๊ะ เพื่อนๆ เราก็เอาไก่ไปพักไว้นะคะ อันนี้เราก็จะมาใส่
หัวกะทิ
หัวกะทิค่ะ หัวกะทิเราก็จะมาทำ ทำการ เคี่ยวกะทิไปนิดนึง เขาเริ่มจะแตกมันแล้วก็ใส่พริกแกงลงไปนะคะ เปิดไฟอ่อนๆนะคะ ไม่ต้องเปิดไฟแรงนะคะ เปิดไฟอ่อนๆค่ะ แล้ว ก็ทำการ เคี่ยวไปเลยนะคะ นี่ พริกแกงกับกะทินะคะ ผัด พริกแกงกับกะทิให้พอมีกลิ่นหอมนะคะ
ระวังกันเลย
ก็ใส่กะทิลงไปอีก ผัดให้พริกแกงสุกนะคะ เร่งไฟอีกนิดนึงค่ะ มันจะมีกลิ่นหอมมานิดๆนะคะ เราใส่กะทิลงไปอีก ไม่ อะไรคะคุณพ่อบ้าน
แต่ไม่รู้ว่าใส่ใช้กะทิแค่ไหน
อ๋อ ใส่ให้รู้ว่าใช้กะทิห้าร้อยกรัมนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็รอให้ มีกลิ่นหอมกว่านี้อีกนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะเอา ไปใส่ไก่กันเลย รอให้หอมนะคะ แล้วก็จะปรุงรสกันใช่ไหมคะพ่อบ้าน
ใช่ใช้น้ำตาลปี๊บใส่น้ำปลา
อ่า เราก็จะปรุง เราก็จะปรุงรสลงไป ก่อนที่เราจะเอาไก่ใส่ลงไปนะคะ พอเริ่มหอมแล้วนะคะ เริ่มสุกแล้วเราก็จะปรุงรสกันเลยค่ะ เดือดปุดๆเลย นะคะ เริ่มมีกลิ่นหอมแล้วค่ะเพื่อนๆ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะ ปริมาณเท่าไหร่คะคุณพ่อบ้าน
ตามชอบใจชอบหวานก็เยอะหน่อย แต่อันนี้กะทิกล่องมันก็จะออกหวานๆอยู่แล้วนะครับก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลเยอะมากก็แล้วแต่ชอบแต่อันนี้ ทางเจ้าของคลิปชอบกินหวาน
<laughs> เราต้องใส่หวานไปนิดนึง เพราะเราหนักหวานนะคะ เน้นหวานนะคะ อันนี้แค่ผัดพริกแกงแล้วก็ปรุงรสก็น่ากินแล้วนะคะ กลิ่นมาแล้วนะคะ กลิ่นหอมมาก
แล้วก็คนจนน้ำตาลละลายหมดนะ
อู้
น้ำตาลละลายหมดแล้วนะฮะ เราก็จะยกลงเอาหม้อไก่ที่เมื่อกี้รวนไว้ฮะ โอ้ยังไม่หมดเลยไม่เป็นไร
ขออภัยในเสียงขูดกระทะจะเสียฟันนิดนึง <laughs> นี่ค่ะ ขูดให้หมดเลยนะคะ ขูดให้หมดเลย นี่พอลงหม้อไปแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ
แล้วเราก็จะเติมน้ำอีกครึ่งลิตรเราก็จะเติมน้ำอีกครึ่งลิตรนะโดยใช้กล่องกะทิเมื่อกี้ตวงไปเลยนะครับเพราะเห็นเนี่ยกะทิที่ใส่ไปมันจะน้อยนะครับเห็นไหม
นี่
อืม โอเคครับแค่นี้แล้วเดี๋ยวรอเดือดเราก็จะชิมรสนะครับ ชิมขาดอะไรเราก็จะเติม
อันนี้เรามาหั่นเลือดใส่ลงไปนะคะ เลือดหนึ่งก้อนนะคะ เราใช้เลือดหนึ่งก้อนค่ะ หั่นเลือดเสร็จแล้วนะ เราก็ไปดู หม้อกันค่ะว่าเดือดหรือยัง หืม เพื่อนๆกลิ่นหอมมากเลยค่ะ มีการชิมกันนะคะ พ่อบ้านจะเป็นคนชิมค่ะ เป็นไงคะ <laughs>
ไม่เค็ม
อ่า พ่อบ้าน จะเติมน้ำปลาลงไปอีกนะคะ ที่ในหม้อเราไม่เห็นใส่เพราะว่าเราใส่ไปในกระทะแล้วนะคะ ตอนรวนไก่นะคะ
จริงๆเอาเค็มมากแล้วเดี๋ยวเค็มพริกน้ำปลา
เดือดปุดปุดปุดเลยนะคะ ชิมอีกทีค่ะ
ไหนแม่ลองชิมดูหวานไหม
พ่อบ้านกระซิบ
ขาดอะไร เค็มแล้ว ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ โอเคเผ็ดไปได้ไหม
น้ำตาลนิดนึงไหม
ได้ ขาดขาดน้ำตาล
เรากินหวานนะคะ ใส่น้ำตาลอีกนิดนึง อันนี้เราล้างมือเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ และอีกอย่างคือเรากินกันเองนะคะ ก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปแล้วก็รอให้น้ำตาลปี๊บละลายนะคะ นี่ ปรุงรสตามใจชอบนะคะ ชอบหวานก็ใส่น้ำตาล ชอบเค็มก็ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ รอเดือดอีกทีนึง พอเดือด เริ่มจะโอเคแล้ว เราก็จะใส่เลือดลงไปนะคะ นี่ นี่ค่ะใส่เลือดลงไป ไม่ต้องคนนะคะอันนี้ ใส่เลือดให้เขาท่วมๆน้ำเฉยๆ ให้น้ำท่วมเลือดมาเฉยๆนะคะ นี่ เราเร่งไฟนิดนึงค่ะให้เขาเดือดอีกทีนึง ขั้นตอนนี้เราก็จะมาใส่ มะเขือกันนะคะ นี่ใครชอบมะเขือสุกก็ทิ้งไว้นานหน่อยนะคะใครชอบมะเขือไม่สุกเท่าไหร่ก็ สักครู่แล้วก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะใส่ใบโหระพาใส่ใบมะกรูดแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ นี่เราก็ใส่ลงไปค่ะมะเขือ น่าทานไหมคะเพื่อนๆฝากติดตาม
ลืมบอก
ช่องด้วยนะคะทุกๆท่านใครที่เข้ามาชมฝากกดติดตามให้หน่อยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปให้ดูนะคะ ชอบไม่ชอบติชมกันได้เลยนะคะ รับคำติชมทุกคำนะคะ และก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ นี่พอเราคิดว่ามะเขือเราได้ที่แล้วน้ำเดือดแล้วนะคะ ชอบสุกก็ ตั้งสักพักหนึ่ง ให้มะเขือนิ่มๆนะคะ หูยกลิ่นหอมมากนะคะเพื่อนๆแล้วหน้าตาดีมาก เราก็จะใส่โหระพาแล้วก็ใบมะกรูดลงไปเลยนะคะ
โอเค เยอะมากใบโหระพา
ใบโหระพาเยอะมากค่ะพ่อบ้านบอก นี่ นี่เราแกงใบโหระพานะคะ <laughs> ใส่เยอะๆแหละดีค่ะมันจะได้หอมๆ โอ้โหเป็นไงคะเพื่อนๆหน้าตาดีมากเลยใช่ไหมคะ นี่ แล้วก็ไปกินคู่กับขนมจีนก็ได้นะคะ ขนมจีนหรือข้าวเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ของเราเราชอบขนมจีนเราก็ซื้อขนมจีนมาด้วย เราจะมากินกับขนมจีน โอเคค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ไปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ